อ่ะสวัสดีครับอยู่กับดั้มซิ่งศรีสะเกษครับ คลิปนี้จะพามาดู ทีมงานเราเองครับนี่วิ่งงานหน้าฝน เมื่อเช้าขั้นนี้ก็ติดลม ด้านไหน นี่วันนี้ใส่ใส่รถไถสองคันครับ คันเล็กหนึ่งคันของเจ้าของที่ สี่ ใช่เบอร์จะเหี่ยว
ห้าสิบ
มีหมองอื่นอยู่บ่ มีหมองอื่นอีกบ่
บ่มือมือไม่เหรอ
หมองอื่นบ้านไหน
นี่เดี๋ยวยินมาอยู่ใส่ดอก
อ๋อขาปั๊มน้ำมันหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เรียนตลาดเนี่ย
เออหมองเก่าอ่ะ เดี๋ยวเที่ยวไหนไปน้ำ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปดเป็นตัวใหม่ครับ แต่ก่อนผมเคยขับอยู่หนึ่งคัน ก็ปล่อยไปแล้ว รถไถเยอะครับช่วงนี้ นี่เป็นงานนะวันนี้ก็จะเหนียวคันนี้เป็น รุ่นไรนอนี่แต่เป็นของศูนย์ยันมาครับ L S สาม S ยี่สิบหกหรือเปล่า นี่ ดินก็จะเหนียวเหนียวหน่อย เนื่องจากฝนตกมา ติดต่อกันหลายวัน รถไถมันเบามันก็ดันยากนี่นะมันหนัก เดี๋ยว ถามมาว่าครับมือเช้าเฮ็ดยังไงจังขึ้น มือเช้ารถยังดึง เอารถยังดึงยังขึ้นมือเช้า
รถพอมึงดี
ขึ้นวะ
โอ้ยน่าสิอยู่
เฮ้ย ย่านไม่ได้เลยเจ้าน่ะ เฮ้ย รถที่ลมหนาลาจังวะ เมื่อกี้ล่ะเฮ็ดของเขาไปเลยอีกแล้วบัด โอ้เจ้า เออว่าสิด้านเสาหัวเขาออกเบิ่ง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 เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดไปเลยอีหลีเท่านี้ นั่นเบิ่งติล่ะเขาให้ด้านยิงก็ไปไถเขาหัวเขาออก โอ้ โอ้ใส่เพื่อนอีกเจ้านี่ นี่อันนี้เป็นรถเจ้าของที่ครับนี่ ตัวเล็กจี๊ดจ๊าดเลย แรงจริงด้วยนี่นั่น รถไถใหญ่ไม่ได้กินเลยนี่ สู้รถไถเล็กไม่ได้ โอ้รองเท้าลูกลูกน้องมันตก ถือไว้ เล็กดันขึ้นคันใหญ่ดันตาม เอา ไป จิ๋วแต่แจ๋วครับนี่ คูโบต้าดันไป เออดันไปอย่าไปย่านซ้ำนี่รถดำมีลากขึ้นย่านพวกเขาเรื่อง โอ้ ดันไปเลย อย่าไปหาย่านซ้ำนี่ รถมันเบาครับ มันก็ธรรมดาละตามรุ่น แต่ว่าขันดินต้นนี้ ขันมันฝนบ่ตกนี่ ดันง่ายครับเพราะว่าเป็นดีไซน์หนาหน้าแต่ว่าฝนตกมันสิเละนิดนึงครับ แต่ก็บ่เป็นหยังเฮ็ดได้กัน ปี ปีที่แล้วผมแห้งใส่รุ่นนี้นะครับดัน ดินเป็นดินขุดสาแล้วก็ เทออกมีแต่น้ำแล้วครับโอ้ดันยากแห้ง ต้นนี้ยังดันง่ายครับมันมีพื้น ถนนอยู่มันก็ไหลไปนำต้นนั้นมีแต่ดินครับดันไปจมไปเรื่อยรถนี่ดูดไปเรื่อยครับรถ เอาเดี๋ยวรอรถดำมาครับ เป็นได้แล้วครับ คนขับก็นี่ก็สิอยากจีตื่นๆแน่ครับเพราะมือเช้าติดลมแล้ว ย่านแล้วครับเริ่มย่านแล้วตั้งแต่ติดลมนี่เริ่มย่านแล้ว รถดำก็มาแล้วครับ เออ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 มันลงอีกสาละเด้อ ไปไป ขับเลย อ่ารถดำเข้ามาแล้วครับ ไอ้รถรถพวกนี้มันก็จะบ่ค่อยอยากเหยียบหรอกครับ รถพื้นไข่แน่เนาะ ยังเสียออกบ่ รถดำมากเลยข้างหลังอ่ะ ออกบ่ได้ไหน เอาออกกัน จะคอยออกก็ได้ อ่ารถดำมากครับรถดำ <laughs> นี่เพิ่นด้านนี้ขึ้นจังหน่อยพอดี เอา รอหนาปัดเลย เฮ็ดแท้บ่ยังเขมรบาดนี้ไปใช้ละบาดนี้ อ๋อดำนี่ก็ได้รถไถไล่ขึ้นเอา ไปนับดำขึ้นเลยบ่ได้เดี๋ยวดำหงาย ก็คอยดำขึ้น นี่หาคนนี่หน่อยแน่ก็เอาครับ ใครกดจอด นี่ กองดินเรา จะเป็นกอดนิดนึงโหครับรถไถมันไปหุ่นเหรอ แล้วก็ติดลมอีกนะ มาแล้วเลยหนู เดี๋ยวรอรถดำเดี๋ยวผมพาไปวงแมคโครครับเป็นแมคโครเล็ก เอารถไถสิเรียนท่ายากอีกแล้ว มาดันมาอย่าไปหยานเอ้ย นั่น เห็นถือโทรศัพท์เนี่ยบ่ได้ได้เจ้านี่ อ่า คอยครับซอยบ่ล่ะ อ๋อหลานหลานเอารถดำมาแล้วครับเดี๋ยว ไปถามมันก่อนไปไหนไปนำบอม ไปไปพาไปลงแมคโครครับ นี่ตัวแรงเลยครับนี่ตัวแรงเลย เฮ้ยเดี๋ยวถามนะครับรถคันนี้ครับจะคนครับ
ครับผมสองคนครับ
บอก ไปนำนะครับ
ไปแล้วครับ
ครับครับหอดบ่อแล้วครับมาลงแมคโครหน่อยตะเฮาตัวแรงไปใส่ เล่นใส่ บ่ มาแบบเดียวกันจะมาเล่นคือกัน มาเล่นคือกันบ่ซะ ไอ้บอดิน เฮ็ดเป็นทางไว้เลยครับนี่ อาจารย์ใหญ่ครับเองครับนี่ เป็น เอส เค ร้อย โอ้ยบ่แม่น ป๋าดีครับ
ครับ แกเฮ็ดซื้อๆนะผู้ผู้ลงถ่ายน้ำเลขโทรใส่ว่าขายวัน
<laughs> เป็นโกเบ เอส เค หกสิบ Mark ที นี่ นี่มาหันมากครับคันนี้ครับนี่ รุ่นนี้รุ่นฮิตติดตลาดเลยนี่ เออ รวดเร็วทันใจ โอ้โหโอ้โห โหโหแท้เลยมันจอดอยู่ข้างในครับตัว นี่โบแมนสานะครับนี่เป็นทงหน้านี่ ผมพูดไป ไลฟ์เหรอครับ นี่ก็จะเป็นสาเหรอ พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยมันก็ เลิกลงไปเรื่อยมันก็คือสาเนี่ยครับแต่ว่าโบแมนสาน้ำ แต่ว่าน้ำมันขังซื่อ ปาดเกียงนี่ยางโหดเลย รุ่นนี้คันนี้ นี่แล้วครับเหลืออยู่ข้างในนี่เขาเปรี้ยวจังไหนนี่ บอดิ้นยื่นหนาพ้นเท่านี้ พอได้แลนนะครับใครก็จอด ได้หาได้สิบเก้าครับ หน้าพ้นนี่ หน้าฝนมีงานวิ่งนี่ทุกวันนี่ถือว่าดีแล้ว ไม่ได้จอด พอได้เงินซื้อกับเขาไปทันละครับ นี่แล้วอยากได้รุ่นนี้ดีนี่แมคโครนี่เฮ็ดจังได๋เนาะสิได้นำเพิ่น อ้าวโอเคครับ เดี๋ยวไป ไหนก่อนครับ